ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเห็นกันละ S1000แม่ง ขับมาแล้วผมล้มโคมแบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองรถกันเลยนะฮะ ผมลงแล้วก็ลองไปเยอะแยะแล้วแหละ ชีวิตนี้รถแม่งลงโคมตลอดเลย แต่ละอย่างนี้ทำกูปวดหัว นะครับผม เนี่ย มันจะรอนิดเดียวมันก็ล้มละเพื่อ ต่อไปต่อไปต่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาออกคลิปกันนะ เฮ้ยมีอะไรมาขัดจังหวะ เองกันเลย ก็มา โอ้ย ครับ เดี๋ยวเราจะลองเบอร์เครื่องดูนะคะ แม่ง ออกตัวโคมเลยเงา มันยิงทุกคนได้อุ้ยแบบไม่โหลด แต่งจะเด็กมันมาแล้วน่ะ จะต้องไปลงมอดชุดละ ลงมอดชุดใส่ชิล มันเป็นอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน เอา มาเฮียละกูเนี่ย จะขับหนีรถทำไมเนี่ย เดี๋ยววะเอานี่มึงไป แสงดีนะมึง อ๋อ ตัวอย่างวันนี้ครับผมเล่น GTA V มีแต่เรื่องบ้าเจ็บจะขับรถชิวๆสักหน่อย ว้าวเฮ้ยเกิดตาย เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย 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 อุ้ยแมปไม่โหลด ดูแมปโคตรโหลดเลย โอ้โหโอ้โห แมปนี่โคตรเท่เลยนะฮะ ขับออกต้องมัน ก็ไม่อย่างนี้นะเย้เด้อ เออ ลากู เจอยกยาวครับไม่ยกเข้าหมดอะเฮ้ยนายรู้โคมไหม กับตายกับตายยกต่อยกต่อยกต่อไปหน่อยเลยเฮ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเกือบไปแล้วนะเฮ้ยโอ้ว้า ฮ่าคิดว่าคงไม่รอดแล้วอะ ฉากบนเขาเลย โอ้โหเย่ เย่ ชิโอ้ย โอ้ยโอ้ยต้นไม้โอ้ อือ อืออือ อืออ๋อ เออ งั้นที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ